สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้สุขคนนะครับเนาะครับ ทุกทุกท่านครับ ผู้ชื่นชอบในตัวเลขครับครับสำหรับวันนี้ก็เป็นมือ วันจันทร์ล่ะครับวันจันทร์ที่สิบสองเดือนพฤษภาคมเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดแชร์นำนะครับเพื่อให้หมู่ ให้หมู่ให้พวกเบิ่งไปนำเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นตัวเลขลาวพัฒนาของเก๋ใหญ่ล่ะครับ สำหรับเก๋ใหญ่ครับงวดที่แล้วหลุดครับหลุด หลุดไปเนาะครับเนาะครับครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณทั้งเก๋ใหญ่เพิ่นว่าครับครับมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะแปดห้า แปดห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่งแปด แปดห้าเป็นเลขล่างครับ เลขแปดห้านี่งามครับ เพิ่นบ่ได้จับมาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับงวดที่แล้ว เก๋ใหญ่เมืองทองเพิ่นให้ไปที่หกกับเจ็ดครับ ก็เต็มที่ของเพิ่นก็เด่นไปที่เจ็ดที่หกล่ะครับร่องเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ก็บ่เข้าครับ ถึงมันออกห้า ห้ากับแปดกับหนึ่งครับ เลขวินหนึ่งเจ็ด สี่หก หนึ่งเจ็ดสี่หก ก็หลุดไปครับหลุดไป จับคู่หกหนึ่งหกสี่ หกหก หกหกนี่เป็นตัวกลมเด่นของเพิ่น สำหรับเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับ ถ้าเลข ถ้าเลขลูดมากก็บ่เข้าก็ถือว่าบ่มาเนาะครับเนาะครับ เจ็ดห้า ก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิถืออยู่ล่ะครับครับ เอฟ ซี ผู้โชคดีครับ ผู้ดวงเฮงเนาะครับเนาะเจ็ดห้าเพิ่นให้มาเจ็ดห้ามันออกแปดห้าครับ ขึ้นแต้มหนึ่งครับขึ้นแต้มหนึ่งเป็นแปดห้าก็สิถืออยู่ครับ เจ็ดหนึ่งแหละครับสำหรับตัว ตัวรองของเพิ่นครับ เจ็ดสี่ห้าสองสองหกครับสองสองหกพอมาครับสองสองหก เจ็ด เจ็ดสี่ห้าครับครับหลุดไปครับครับ สำหรับชุดนี้หลุด เจ๊ใหญ่กะ เลขสูตรเลขคำนวณครับสำหรับชุดนี้เพิ่นว่าเอาชุดเก่าครับอันนี้เป็นชุดสูตรใหม่นะครับเด้อครับสูตรใหม่ของเพิ่นเพิ่นว่ามาครับ บอก เอฟ ซี แน่เพิ่นว่า มาในสูตรเก่าของเพิ่น สูตรที่เพิ่นเข้าคักๆล่ะครับสูตรนี้เพิ่นบ่ ครับครับสูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับ ครับอันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ลาวเป็นลาว ลาวพัฒนา วันที่สิบสอง พฤษภาคมพศหกสิบแปดครับอันนี้เป็น วันที่ครับ ครับสำหรับเจใหญ่ลูด เลขวิ่งเลขลูดครับเอาไปวิ่งไปลูดเลยครับเพิ่นให้มาหนึ่งกับหาคือเก่าครับ เพิ่นว่ามาแท้ตัวเก่านี่ครับ มั่นใจครับ เอาเอาตัวนี้ไปวิ่นนะครับเด้อเอาเอาไปวิ่นเบิ่ง หนึ่ง สาม ห้า สี่ อันนี้เป็นเลขวินหนึ่งสามห้าสี่ครับ เอาไปจับวินมั้งครับไปจับมาแล้วหนึ่งกับห้าครับเหลือสามกับสี่จับเอาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับจับคู่เนาะครับเนาะที่นี่จับคู่ของเพื่อนมีหกคู่ เลขก็สิมาคล้ายๆเก่าเพราะว่าเลข ตัวเก่าเพิ่นว่า เพิ่นให้มาหนึ่งห้า หนึ่งห้าตัวแรก หนึ่งหก ตัวที่สอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดตัวที่สาม หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด มันออกแปดห้าครับ งวดที่แล้วมันออกแปดห้าวันศุกร์ ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับบนล่าง กลับเอาเด้อครับเด้อไปกลับให้น้ำแน่ครับเพิ่นว่านะ สำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลข สามตัวสามตัวเพิ่นก็จับมาครับ สามตัวนี่เพิ่นว่ามักกะจัดคัดกะพานเด้อครับเด้อครับ สามตัวเพิ่นให้หนึ่ง หนึ่งสาม สี่ สี่ห้าหก สี่ห้า หก ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ ทางเก๋ไง ครับบ่สนับสนุนเพิ่นว่าครับอันนี้ก็เพื่อความสนุกสนานนะครับ ครับสำหรับเก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่ ครับสำหรับลาวครับติดตามไว้เด้อครับเด้อครับ บ่ว่าลาวว่าไทยครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ เมืองทองครับเมืองทอง เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เอาเพิ่นกลมไปตัวใดแน่ครับสำหรับตัวเด่นตัวกลมของเพิ่น สำหรับตัวเด่นตัวกลมครับอันนี้เป็นลาว วันที่สิบสอง ครับมื้อนี้แหละครับเอาโชคเอาหมานมาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ สำหรับตัวเก่งก็เป็น เพิ่นว่าเก่งมามักกูตูครับห้ากับเก่งหนึ่งกับเก่งแต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่ห้าครับ อันนี้เป็นวินนะครับเด้อครับเอาไปวินเอาครับ ห้าหนึ่งครับห้าหนึ่ง ครับ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งหาไหมครับ หนึ่งหากับหาเจ็ดครับอันนี้เป็นตัวเลข ของเก๋ใหญ่ครับ สองทุ่มครับสองทุ่มโดยประมาณครับ มีเฮ่เพิ่นว่าครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่สิบสอง พฤษภาคมครับ เอาไปโชคไปหมานไปล่ำไปรวยครับ สำหรับเลขรูดกับหนึ่งกับห้าเด้อครับเด้อครับ อันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์ให้ครับกดแชร์ไปนำครับ ให้หมู่ให้พวกเบิ่งไปนำครับ ครับสำหรับตัวเลขงามๆครับเพิ่นดีกันเด่นมาตลอดล่ะครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆมื้อแลงครับ เป็นเศรษฐีครับเป็นเศรษฐีใหม่ครับ พ้อกันใหม่นะครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ